อะไรครับเนี่ย
เออมาบ้านทางผมหน่อยเราเข้าอยู่มาก่อน
ไม่ว่างวัยรุ่น
ไม่ว่าอะไรคุณว่าง
ไม่ว่าง
ช่วยสร้างทางหน่อย
อะไรวะเนี่ยแอดใจเกเรสุดๆมึงทำเฮ้ยอะไรแอดกูเนี่ย
เอามาเลย <laughs>
ไอ้เหี้ย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft MJSMP ตอนพิเศษฉากกาวๆนะครับ อันนี้ก็เป็น EP สุดท้ายแล้วนะครับ ที่ผมจะทำเป็นฉากกาวๆในซีซั่นนี้ ขอบคุณทุกคนที่ดูมากเลยนะครับผมทั้งคนที่อยู่ใน MJSMP และก็ไม่ได้อยู่นะครับผม ฉากกาวๆนะครับ มีน้อย มันก็ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ แต่ว่าถ้าทุกคนได้มาเล่นแอดรับรองว่ากาวแน่นอน ก็เราไปดูกันเลย สวัสดีครับ วันนี้จะมาแกล้งตะลือกันนะครับ วันนี้เราอยู่กับแอนมุกเคยเห็นทางนั้นไหม รถไฟกระโดดอะ เร็วๆช่วยกันดันไว้ช่วยกันดันไว้ คิดก็หาเธอเอาให้ลงนะเอาให้ลงเอาให้ลงรางนะ เลี้ยวหน่อยเลี้ยวหน่อยเออดันทางนี้ ไปเลยตะลือว้าว ไอพี
จุดพลุเฉลิมฉลอง
เย้เราได้ส่งเขาไปแล้วทุกคนไปเมืองเกเร
โอ้โหแล้วตะคอ
บินรถไฟตะคอส
โอ้ย
เพื่อคลิป ไปนักแสดงเนี่ยจะได้สวมบทบาทได้
ยังไงบินเลยเหรอ
เออบินรอบเลย แล้วเราก็ไปยืนบนหัวเซนตาคลอสแล้วก็ตะโกนว่าชิปะปีมุยาโย
มันพูดไม่พูดได้เหรอแอด
เออตะโกนด้วย
ชุปปาปีมูยาโย
ไม่มีเชื่อละ
เธอไปเขาลากเพลงขึ้นมา
ไป
มามาแน่
ปล่อยมัน
แอด
แอะ
มันไม่ติดกันมันไปไม่ได้มันไม่ติดอ่ะ มันไม่ติดมันไปไม่ได้
นี่ไงนี่ไง ไป จะเลือกนายพิกาจู
อ้าว ไปไม่ได้
MJ Mocking Jane จัดมา Mocking Jane เธอเคยดูหนังเรื่องอันนี้ไหมsurvival อะที่มันต้องแบบ รอดแค่หนึ่งคนเท่านั้นอะ นั่นแหละชื่อของมัน Mock อ่ะ พี่มุกเขาบอกว่าทำไมตอนนั้นไม่เข้ามาเล่นกันเลย ต้องรอให้ประกาศก่อนใช่ไหม อย่าอ้างแม่ครับ ทุกคนมีแม่เหมือนกันหมด
รถไฟล่ม
โอ้สโลว์ โอเคเราไปหาแมงสาบสีส้มมาดีกว่า
อุ้ย เปอร์
เอา
โอ้ยแมงสาบ
ขบวนพังอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ไม้ดูดิไอ้ไม้
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแฟนทอมนั่งรถไฟเย็ดโด
<laughs>
เอาเสื้อลุงมา
เราอยากเข้าไปนู่น
เอาเสื้อมา
กูนอนนี่ก็ได้วะ
ลุงไม่มีที่จะนอนแล้ว ไม่ที่โดนลุงเอามา ไม่
ไม่
อุ้ยมันมี creeper ตามทางด้วยอ่ะ
ลุงแม่งนอนเลยรางรถไฟแม่งเลยนอนตรงนี้แล้วกัน
เฮ้ยเธอ creeper ไปนั่งบนรถไฟอ่ะ
ฮะ
ใช่หรอ
ใช่
ไหนแอดไหน
อย่าไปเดี๋ยวระเบิด นี่
โอ้ยเชียร์เชียร์นะ
อย่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้
รถไฟที ชัดชายเหรอฮะ เดี๋ยวถ้าเขามาใหม่ให้เนี่ย เฮ้ยเธอเพิ่งให้น้องนั่ง เออนั่ง ว้าว
ผายกลับโชว์เร็วนะกลับตลาด
ผมอยากจะรู้จักแล้วก็พายหนี ก็นะครับจบแล้วนะครับ EP นี้ก็เป็นชิวๆนะครับไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์อะไรเยอะหรือว่ามีมอะไรที่มันฮาๆนะครับก็ให้ดูกันไปเพลินๆนะระหว่างนี้ก็ รอดู EP ของ MJSMP นะครับที่เป็น episode หลักนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะแล้วเจอกันที่ซีซั่น2เร็วนี้แล้วก็เซิร์ฟจะปิดแล้วอย่าลืมไปนั่งรถไฟกันด้วยนะ แอนมุกแอนโจ๊กตั้งใจทำมาก love ๆครับ บ๊ายบาย